เผยคำพูดเบิ้ลปทุมราช โรงภาพยนตร์สยามภาวาลัยชั้น หก ศูนย์การค้าสยามพารากอน นักร้องลูกทุ่งหนุ่มชื่อดัง เบิ้ลปทุมราช ให้สัมภาษณ์ในงานประกาศรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบ ถึงเรื่องที่โดนโยงว่าเป็นสัญญาเรื่องกู้ยืมตังมาทำหนังปกติ เป็นการร่วมลงทุนในการทำหนังซึ่งเป็นเงินที่แม่พี่พิงกี้โอนตังมาให้ อันนี้ยอมรับความจริงครับ ตอนนี้มีข่าวอักษรย่อนักร้องบอเอี่ยว Forex ทรี ดี เครียดไหม ผมไม่ได้เครียด เพราะได้มีการปรึกษาทางคุณอาที่เป็นอัยการสูงสุดอยู่แล้วว่า อาครับ ถ้าผมมีกรณีแบบนี้ต้องทำยังไง เพราะมีการโยงมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของชื่อด้วย ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมไม่เกี่ยวนะ เพราะเราอยู่วงการบันเทิง เราต้องรู้จักกันอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ ส่วนเรื่องจะทำหรือไม่ทำตัวเราจะรู้ดีที่สุด แต่ตอนนี้ผมเลือกจะเงียบ เพราะยังไม่มีการอัพรูปหรือเอ่ยถึงชื่อที่เป็นทางการ มีแค่อักษรบอ ผมก็คิดว่าข่าวที่ออกมาเดี๋ยวก็เงียบไป แต่อาจจะมีหลายเพจที่จะเขียนชื่ออักษรย่อ ก็มาเขียนชื่อเต็ม จากเขียนชื่อเต็มกลายมาเป็นลงรูป ผมก็เลยต้องออกมาปกป้องตัวเอง ทราบเมื่อไหร่ว่า Forex ทรี ดี เป็นแชร์ลูกโซ่ เพิ่งทราบเมื่อต้นปีที่แล้ว ถามว่าใจหล่นวูบไหม มันเป็นเรื่องของมิตรภาพมากกว่า เพราะเราเองก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ารู้จักพี่พิงกี้ แล้วพี่พิงกี้ก็เป็นพี่สาวที่น่ารักของเรา ผมเลยมองว่าเป็นเรื่องที่ผิดถูกจังหวะชีวิตของเราดีกว่า อย่างผมจะบอกว่าผมไม่เกี่ยวข้อง ผมเป็นผู้เสียหาย ผมไม่เกี่ยวกับพี่พิงกี้ ผมไม่เกี่ยวกับคุณแม่ ส่วนเรื่องผิดถูกเราอาจจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและไม่รู้เรื่องด้วยจริงๆ